สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Oulongxan เนาะ ตอนนี้อู่อยู่กับซีวา What are you doing? ซีวา Hello ซีวา What are you doing? <laughs> ตื่นแล้วบ่ซีวา ตื่นไหม ตื่นไหม ไม่ตื่นเลย ซีวา พ่อจ่อย พ่อจ่อยไปไส <laughs> นี่เนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้อู่ก็อยู่เฮือนเนาะ หลังจากคลิปที่แล้วที่พาทุกคนไปซ่อนควกมา ซึ่งคลิปนี้ก็สิพาทุกคนเฮ็ดได้กินแม่ เฮ็ดได้กิน เฮ็ดเอาะอะ
เอาะจ้ำกับผัก
เอาะจ้ำมาเนาะ เฮ็ดเอาะจ้ำกับเอาะจ้ำเนาะ นี่ทุกคนสิเฮ็ดเอาะจ้ำเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเบิ่งให้เบิ่ง นี่
เบิ่งแม่ แม่นั่งบีบพวง
บีบเอาทุกคน
อันนี้เฮาสิอันบีบขี้มัน อันนี้แล้วละ
บีบแล้วบ่เนี่ย
เออ ตัวนี้ยังบ่ทันบีบ
โอ้
อันนี้ก็ยังได้
นี่ก็ยังแม่นบ่นี่
เออ บีบเทื่อ
นี่ยังบ่บีบขี้เทื่อนี่ นี่
บีบขี้แล้วก็ไหลออก
ใส่น้ำเอาลาย นี่
บีบมาแล้วแล้วก็
คักเนาะ
คักบ่ มื้ออื่นมื้อฮือไปอีก
แม่นบ่
เพราะมันเอาเยอะกว่านี้หน่อยนึง
แม่สาลีเฮาหมดแล้ววะ
ยัง
เก็บมาต้มกิน เฮ็ดเอาะควก ใส่ผักอีตู่ ใส่ผักอีเลิศ ฮะ
เฮ็ดเอาะบ่ใส่
ใส่ผักอีตู่เอาวะ
เฮ็ดแกงใส่
นี่ทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันตอนอันพากันอันนั้นเนาะทุกคนเนาะ เฮ็ดเอาะเนาะทุกคนเนาะ ใส่ข้าวเบือหน่อยนึงเนาะ
จ่งข้าวเบือหน่อยนึง เออ พอได้กินก่อ
จะเอาไปเลยซ้อน
มัน
เอาวิ่งนี่แหละ คู่ละอัน
โอ้ย ซ้อน
จำปานะ
เขียดอีเหลืองน่ะ เหนียวน่ะ บักหลายๆ ซ้อนน้อยเดียวนึงก็บ่แม่นว่าขี้โม้ได้
ตู้จำปา เข้าอันเดียวกันไหม
เข้าแล้วเฮ็ดเบิ่งหัวเพิ่นดีๆ ย่านตัวงัวตัวควายเข้าเพิ่น ซ้อนบ่ได้บาดปลาย ซ้อนน้อยเดียวนึง
โอ้
ได้แท้ก็ไป
เรากินว่ะ
โตนี่น่ะ บัดสี่บัดห้า
มีคนเอิ้นว่ะ นี่ทุกคน ล้างมาแล้วเนาะ มีทั้ง
ได้หลายเด้อ
ลูกอ๊อดหรือว่าตัวคั่วแล้วก็ตัวเหนียวเนาะทุกคนเนาะ ตัวเหนียวนี่ก็คือแม่จันบอกว่าคันมันใหญ่ไปแล้วมันสิไปเป็นตัวแมงปู
แมงปู
หรือว่าแมงปอ นี่
เออ
เอามาใส่หม้อนะจ๊ะ อู้หลายไปแม่
หลายก่อ เออขวดลงลูกขวดลง
ไปซ้อนบดเดียวเนาะ
ขวดลง
อีก 2 มื้อสิไปอีก
ไปอีก ตอนมีกินแล้วก็ไปซ่อนมากิน
เดี๋ยวมันก็เป็นตัวเขียดเมื่อละ
แม่น
แล้วก็ อันนี้แม่นข้าวเบื่อแล้วก็มะเผ็ดหัวสีไข่เนาะ
เวลาบ่ปล่อยน้ำ
เออเอานี่ลงก่อนก็ได้
แล้วสิมีปลาแดก
ปลาแดกลง หน่อไม้ส้ม
เอาหน่อไม้ส้มใส่น้ำ
เฮ็ดตามมาทุกคนเนาะ
สิเอาอันเฮ็ดตามนี่ใส่น้ำเพราะว่าได้เฮ็ดตามน้อยหนึ่ง
แม่นบ่ไหม้ไปได้มาแล้วบ่ไหม้เอาให้
คันบ่ใส่มันก็สิอันทิ่มลา
ทิมละละ เป็นนัว
ใส่แป้งนัว
ใส่น้ำ
พอแล้วลูก เออ เอาจองมันค่อยคน คนให้มันเข้ากันดีๆ ให้มันแตก
พอแล้ววะน้ำนี่ มันสิออกว่ะ
ออก คนให้อัน
กล้องมานี่ นี่
คนให้อัน
ข้าวเบื่อแตก
เออข้าวเบื่อแตกกับอันนี้นะ เออ เอาใส่อีกหน่อยนึงน้ำนะ
เนาะน้อยโพดเนาะ
น้อยโพด น้อยแท้ๆได้ เออ พอแล้วเสื้อแม่
แม่อาบน้ำร้อนมาก่อน ต้องเสื้อแม่เด้อนี่
คดลงมันมืด
นี่
เอาขึ้นอ้อม
นี่
นี่
ฝ่าหมอสู้ชีวิตเท่าเดียววะ
<laughs>
สู้ชีวิตเอาแท้ว่าบ้างไหม
เป็นยัง
ได้ข้าวแรงกินนะทุกคน
เฮ็ดแล้วก็กินแลง
แล้วกินข้าว นี่ ไป รอท่าให้มันอันนั้น ให้มันนั่นสุก มื้อนี้อู่นุ่งซิ่นเด้อทุกคน ทุกคนบ่ค่อยเห็นอู่นุ่งซิ่นแม่นบ่ <laughs> เพราะว่าไปซ่อนมาละ อัน ห้องน้ำไปเปลี่ยนเครื่อง เห็นซิ่นอยู่ในห้องน้ำก็เลยเอามาเปลี่ยน ไปทุกคน เดี๋ยวถ้ามันฟดแล้วอู่สิเอามาให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่าหน้าตามันสิเป็นแนวใด แล้วก็กินข้าวแลงนำกันกับพ่อกับแม่เนาะ นี่ทุกคน เวลาออกมาก็สิหน้าตาประมาณนี้เนาะ มันกำลังเริ่มฟด เห็นบ่ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ หน้าตากำลังแซ่บ เอาะฮวก ปีหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่งทุกคน เพราะว่าหน้าฝนแบบนี้จั่งค่อยสิได้กิน บ่ซั้นแล้วบ่ได้กิน อู้ น้ำมันออกเนาะ คือแม่เว้าแท้ นี่ น้ำมันก็สิออก อู้ น่าแซ่บแท้ว่ะ พุ้นนะ น่าแซ่บแฮงๆ โอ้ ทุกคน น่าอร่อยจริงๆ พุ้นน่ะ นี่ อู่ซิมก่อน แซ่บ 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 พอดีเลย หน้าตาน่าแซ่บขนาด ใส่หอมก่อนทุกคนบัดนี้ สิมีหอมบั่วกับหอมผักอีตู่ทุกคนเนาะ นี่ ลงไป นี่ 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 หอม พุ้นนะ อบไว้ แล้วก็ปรุงสุกเนาะ ถ้าพ่อกับแม่มาละกินข้าวเนาะทุกคนเนาะ นี่ทุกคน
มาเด้อกินข้าว
มาเด้อกินข้าว พุ้นน่ะ
จะกินข้าว เฮ็ดเอาะฮวก
เอาะฮวก เอาบ่วงฮูดเลย
จ้ำก่อน
โอ้ สุดยอด
เป็นไงพ่อ พ่อเจ้าบ่ได้กินอาหารธรรมชาตินี่โดนแล้วบ่
มันกินผักขะแยงถิ่นไปอีกหน่อยเนาะ
บ่มีผักขะแยง กินข้าวกันเด้อบัดนี้
ผักกับ
อยู่อเมริกานี่คือสิหลายเนาะ พวกเนาะ คนกินนะ
บ่ฮู้ว่าคนอเมริกาเพิ่นกินบ่
เพราะว่าคันคนลาวบางเทื่อเขากินอยู่ แต่ฝรั่งมันสิ บางคนขี้ดื้อกินฝรั่ง นอนรอเลย นอนซอย ป้อนแม่น่ะนอนกินเนี่ย นอนซอยเอา
มื้อหน้าตอนละแกงเนาะ มื้อหน้าไปตอนละแกง
แกงมันมีเขียด เสียอาการนิดหน่อยนะ กินใส่น้ำ ไปเรื่อยๆ ไป
แกงผักอีเลิศนี่แซ่บสุดนี่
เบียร์ป้องหวะ เอาจักป่องลูก ป่อง 12
กินข้าวจนหัวเว็น ย่านเสิกย่านเสือก ทำไมตะกี้แม่บอกอะเนี่ย
นี่แหละ สมัยก่อน
ผักอันนี้แม่ไปไฮ่ไปนา นอนพอดอกเนาะ
กินข้าวผักเต็มผ้าเลย
รอไปปลา
นี่แหละ
ຜັກຂະໜອງໄກ່ ຜັກເຂົ້າເຢັນ ຜັກມັນຈະມີເນາະ.
เพิ่นมักกินผักเหรอ
มักกินผัก มีแจ่วก็เอาไปกับ มีเอาะก็กับ
ครับ ครับเนาะ ปรุงก็ปรุงเท่าที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ ปลาแดกใส่ แป้งนัวใส่ เท่านั้นแหละ
ข้าวแลงเด้อ
แม่นผู้ใดนะ
คือ
ไอ้คำเนาะ มันคุ้ยบ่ได้ทุกคน ตัวควกมันน้อย มันเปื่อย
หลายปีแล้วพ่อจ่อยบ่ได้กินแบบนี้
หลายปีแล้ว
พ่อจ่อยไปอยู่พุ้นกินแต่อาหารจีน
อยากกินข้าวมาก็มีแต่เฮ็ดอันต้มหมี่ไข่บ่ มากินแบบนี้แซ่บอยู่บ่
แซ่บนะ
กินแบบนี้กินอยู่เวียงก็บ่แซ่บนะ ซื้อตลาดมาเฮ็ดกินบ่แซ่บ ป่นปลาคือกัน ว่าสิกับผักแซ่บๆ มากินผักก็บ่แซ่บ
มันบ่ได้บรรยากาศ อาหารก็เลยบ่แซ่บ
มันบ่สด ผักก็เอามาหลายมื้อ
โดนก็ว่าบ่แซ่บ ไอ้นี่คือกัน กินข้าวบ่แซ่บ มาพี้แล้วกินข้าวแซ่บ จักแม่นได้เด้อ ก็เฮ็ดกินคือกัน
อาหารมันบ่สดคือคำว่า มันว่าควกมันจนว่าอยากเน่าอะ
ปลาก็เนื้อบ่หวานนะ ເຮົາກິນປານິນ ປາເນຍ ຢູ່ວຽງ ປາຄໍ່ເນຍ ແບບເຮົາຄິດໃນໃຈຄິດວ່າເອົາໄປແກງແລ້ວ
ມັນຊິນົວໆ
ມັນຊິນົວໆ ຊິຫວານໆ ເປັນຊື່ໆເນາະ.
ເປັນອັນເຕົາຟືນເຕົາໄຟຕິບໍ່?
ມີສ່ວນກໍ ດັງໄຟແຕ່ງກິນກັບໝໍ້ກະທະໃຊ້ໄຟຟ້າ ລົດຊາດສູ້ດັງໄຟບໍ່ໄດ້ ເພາະວ່າມັນໄດ້ກິ່ນອາຍຂອງຊະນິດໄມ້ຕ່າງໆເດ້. ໄຟຟ້າບໍ່ມີຫຍັງ.
ຄວາມຮ້ອນເນາະ.
ຫຸງເຂົ້າຄືກັນແມ ຫຸງແມ ຫຸງໃສ່ໝໍ້ກັບຫຸງໝໍ້ ອັນນີ້ໃສ່ກັນ ລົດຊາດ
ແຕກຕ່າງກັນແມ່ນບໍ່?
ຫອມເດ້ ຫຸງໃສ່ອັນນີ້ເລີຍ ເຮົາໝິ່ງເອົາອະ.
ມີພະລົງ. ໜຽວຫຼາຍໆ.
ຄົນອື່ນໃຫ້ໄດ້ກິນ ໄດ້ກິນໜຽວ ໄດ້ກິນຄວກມາລະ ກູກໍໄມ່ກລ້າຫາກໍໄດ້ກິນຢູ່.
ແມ່ຈິງນະ ໄປເອົາປາຄອນມາ ມາເດ້ ປາເປັນນ້ຳຂາດເປັນຄອນ ເປັນຄອນ ປາກໍໄດ້.
ໂອ້ຍ ເຮົາກໍລອງສ່ອງແມ່ນມີບໍ່ ມັນຄືມັນຫຼັກລອຍລົງເບິດແຫຼະ ບາດນັ້ນ ຄັນຮູ້ວ່ານ້ຳຂາດແລ້ວ ດັກໂລດໄດ້.
ບໍ່ແມ່ນຫຍັງ ມັນຊິມາແຖວເດີເນາະ.
ນັກວ່ານີ້ ຄືເບິ່ງກັນສະ ປາມັນປາສະໄໝແຕ່ກີ້ນະ ປາໂຕໄປເອົາປາແລ້ວ ເຂົ້າແລ້ວນ້ຳເລີຍວ່າແລ້ວປາດຸກນະຄຳ ບັກຫຼາຍນະ ມັນຂຶ້ນມານຳເມືອງພໍ່ຂຸດນີ້ເດ້ ນຳເມືອງພໍ່ ແຕ່ບາງເທື່ອກໍຍາມຝົນນີ້ ປາລົງຍັງໄປເອົານຳເມືອງ ປາມັນໄປນຳເມືອງພໍ່ຂຸດຫັ້ນ ໂອ້ຍ ປາດຸກບັກຫຼາຍ.
ມັນຂຶ້ນທົ່ງນາຕູ້ຈ້ອຍໄປ.
ມັນໄປເບິດທຸກທີ່.
มามื้อเด้อบัน มึงมามื้อเด้อ เออ เอาไม่กิน
แรง
ทุกคน ลาบคาบหมด
กินนี่ละ อันเหลือนี่สิให้อัน
ชีวากิน
กินกับไอซิ่งกิน
ใส่อีก
กินข้าวอิ่มมาเด้อ
ข้าวสวยบ่ได้กินเด้
ทุกคน สำหรับวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเนาะ ถ้าใผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้อู่คลิปต่อไปเด้อ คนอยู่เมืองนอกเมืองนาบ่มีให้กินโตควก กะเบิ่งน้องอู่กับอีแม่กินเด้อ <laughs> มาลาวจะค่อยมาอันกินเนาะ
มายามแม่จันเด้อ แม่จันสิไปซ่อนมาให้กิน
<laughs> มาถึกยามเด้ มา
มาถึกยามเด้เนาะ มายาม
มายามฝนเด้ มายามช่วงนี้จั่งค่อยสิได้กิน ทุกคน สำหรับวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเด้อ กินข้าวบ่ค่ำปานเด้อมื้อนี้นะ กินแล้วเราก็แยกย้ายกันไปไผไปลาว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย.